โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ พุทธวจนะฉบับอริยวินัยหน้าที่ เก้าศูนย์เก้า พึงบอกโคจรคาม พึงบอกอโคจรคาม พึงบอกสกุลที่เป็นเสขะสมมุติ พึงบอกที่ถ่ายอุจจาระ พึงบอกที่ถ่ายปัสสาวะ พึงบอกน้ำฉัน พึงบอกน้ำใช้ พึงบอกไม้เท้า พึงบอกกติกาสงฆ์ที่ตั้งไว้ว่าเวลานี้ควรเข้า เวลานี้ควรออก ถ้าภิกษุอาคันตุกะอ่อนพรรษากว่า พึงนั่งบอกว่าท่านจงวางบาตรที่นั่น จงวางบาตรที่นั่น จงนั่งอาสนะนี้ พึงบอกน้ำฉัน พึงบอกน้ำใช้ พึงบอกผ้าเช็ดรองเท้า พึงแนะนำภิกษุอาคันตุกะให้อภิวาท พึงบอกเสนาสนะว่าเสนาสนะนั้นถึงแก่ท่าน พึงบอกเสนาสนะที่มีภิกษุอยู่หรือไม่มีภิกษุอยู่ พึงบอกโคจรคาม พึงบอกอโคจรคาม พึงบอกสกุลที่เป็นเสขสมมุติ พึงบอกที่ถ่ายอุจจาระ พึงบอกที่ถ่ายปัสสาวะ พึงบอกน้ำฉัน พึงบอกน้ำใช้ พึงบอกไม้เท้า พึงบอกกติกาสงฆ์ที่ตั้งไว้ว่าเวลานี้ควรเข้า เวลานี้ควรออก ดูกรภิกษุทั้งหลาย นี้แลเป็นวัตรของภิกษุเจ้าถิ่นทั้งหลาย ซึ่งภิกษุเจ้าถิ่นทั้งหลายพึงประพฤติเรียบร้อย ขมิกวัตร ดูกรภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแล เราจักบัญญัติวัตรแก่ภิกษุผู้เตรียมจะไป โดยประการที่ภิกษุผู้เตรียมจะไปพึงประพฤติเรียบร้อย ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้เตรียมจะไปพึงเก็บเครื่องไม้ เครื่องดิน ปิดประตูหน้าต่าง มอบหมายเสนาสนะ ถ้าภิกษุไม่มีพึงมอบหมายสามเณร ถ้าสามเณรไม่มีพึงมอบหมายคนวัด ถ้าคนวัดไม่มีพึงมอบหมายอุบาสก ถ้าไม่มีภิกษุสามเณรคนวัดหรืออุบาสกพึงยกเตียงขึ้นวางไว้บนศิลาสี่แผ่น แล้วพึงยกเตียงช้อนเตียง ยกตั่งซ้อนตั่ง แล้วกองเครื่องเสนาสนะไว้ข้างบน เก็บเครื่องไม้เครื่องดินปิดประตูหน้าต่าง แล้วจึงรีบหลีกไป ถ้าวิหารฝนรั่ว ถ้าอุตสาหะอยู่พึงมุงหรือพึงทำความขวนขวายว่าจะมุงวิหารได้อย่างไร ถ้าได้ตามทำตามความขวนขวายอย่างนี้ นั่นเป็นความดี ถ้าไม่ได้ ที่ใดฝนไม่รั่ว พึงยกเตียงขึ้นวางบนศิลาสี่แผ่นในที่นั้น แล้วพึง พระตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ที่เหลือพวกเจ้าเท่านั้นต้องเป็นผู้กระทำกันเอาเอง วันคืนล่วงเลยผ่านไปผ่านไป พวกเจ้ากระทำอะไรกันอยู่ จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้บริบูรณ์พร้อมด้วยความไม่ประมาท ตั้งอยู่ในศีลในธรรม ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเถิด จงมีตนเป็นประทีป จงมีตนเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นสรณะเลย จงมีศีลเป็นประทีป จงมีศีลเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย ธรรมแม้เป็นเพียงเศษเสี้ยวพระธรรม ก็ควรค่าแก่การศึกษา ค้นคว้า หาความรู้ เงี่ยโสตลงสดับรับฟัง และน้อมนำไปปฏิบัติ ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อที่จะได้นำไปเทียบเคียงว่าลงสูตรได้หรือไม่ เข้ากันได้หรือไม่ เป็นไปได้หรือไม่ แก้ไขดับทุกข์ให้เราได้หรือไม่ ชี้หนทางพ้นทุกข์ที่ถูกต้องจากสังสารวัฏแห่งการเวียนว่ายตายเกิดบนวัฏสงสารนี้ให้แก่เราได้หรือไม่ ผู้ปฏิบัติศีล ปฏิบัติธรรมเองเท่านั้นที่จะรู้แจ้งชัดได้ด้วยตนเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ วันนี้พระแม่เมืองเทพหญิงหนิงนางเก้า เจ้าพระแม่หนิงสีวลี รัศมีโชติ หรือพระแม่อือ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้ามาต่อกันที่พุทธวจนะฉบับอริยวินัยหน้าที่ เก้าหนึ่งศูนย์ ค่ะ